Three, two, one.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีภารกิจนะครับช่วยเหลือ ประชาชนกันนะครับ โดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง นะครับ ได้จัดกำลังพลนะครับ เข้าไป ดูเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนกันครับ ไปดูภารกิจในวันนี้กันเลยครับ
ระวังระวัง
ที่บ้านะ นี่เราก็ทำไมเนี่ย ก็เลือกสักลำนี้เรา
พอดีเลย
อืม
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบไปที่ตำรวจ ไปที่ตำรวจ
นี่เป็นคลองลำแดงสติงหม้อนะครับสถานการณ์ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับน้ำเพิ่มขึ้นตลอดนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับกำลังจะเอ่อล้นตลิ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ที่บ้านทางนกนะครับ หมู่ที่สองนะครับตอนนี้น้ำได้เอ่อล้นเข้าบ้านชาวบ้านแล้วนะครับ ของหมู่สองนะครับ
อ๋อนี่เขามีทราย กันน้ำเนี่ย ต้องใส่กระสอบแบบนี้มันไปกับน้ำหมด
กับข้าวไก่ไข่ดาว
เพื่อออกไปได้ลำบากครับก็เดี๋ยวอันนี้ไว้ข้างบนก่อนก็ได้
อันนี้มันนี่มันเลยฮกฮก
คือเดี๋ยวผมบอกมาให้ตอนนี้อยู่ตกลั้งอยู่นี่อ่าก็แบ่งนั่งหน่อย เพื่อ
เด็กมายืนด้วยกัน
อ่า มายืนในอ่า
เอาน้องมายืน
มายืนข้างแกเลยนี่นี่เออมายืนยืนนี่นี่นี่เออเออ
อ่า